สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำกระปุกออมสินจากเปเปอร์มาเช่นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี หนังสือพิมพ์หนังสือกระดาษรีไซเคิลที่ตัดออกมาเป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ด้านด้านหนึ่งใช้แล้ว หรือว่าจะใช้แล้วทำสองด้านก็ได้
จิวขอ อันนี้หนูขอนะคะ
โอเค อันนี้หลิวไม่เกี่ยว แล้วก็ก็มีลูกโป่ง กาว เป็นกาวลาเท็กซ์หรือกาวน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็มีฝาขวดน้ำ พู่กัน สีโปสเตอร์ หรือสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ภาชนะ หรือชามเอามาใส่ กาว เอามาทำเป็นส่วนผสมที่เราจะทำเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา ทำตัวส่วนผสมของเปเปอร์มาเช่ก่อนนะคะ ใช้น้ำ หนึ่งส่วน แล้วก็กาวหนึ่งส่วนหรือว่า ไม่ใช่สิใช้น้ำหนึ่งส่วน ใช้กาวสองส่วน หรือว่าจะปรับเปลี่ยนตาม ตามขนาดของชิ้นงานนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นเล็กๆก็พอนะคะ ก็เทลงไปเลย ก็ เอา แล้วเราก็จะ เอาตัวกระดาษที่เรา ทำมาฉีกลงไปในส่วนผสมนี้นะคะเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนจะใช้ช้อนหรือพู่กันก็ได้ เราน่าจะเติมน้ำเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวจะเพิ่มกาวก่อนนะคะ อันนี้ก็ตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องฉีกเพิ่มอีกทั้งหมดนี่เลย และตอนนี้ลูกโป่งของเราก็พร้อมแล้วนะคะ อันนี้เปิด เปิดลูกโป่งได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ นี้จะทำเป็นลูกโป่งออมสินแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก และให้ทาน้ำมันรอบลูกโป่งเลยนะคะ ตอนทาน้ำมันเนี่ยทายากมากมือมันเลย ตอนนี้ไปหาตัว ที่ตั้งที่พอเหมาะได้แล้ว แล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม กับเรื่องใหญ่แล้วเราน่าจะได้ทำใหม่เพราะว่าทำผิดตั้งแต่แรกเลย จริงๆกระดาษที่ตัดมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่าๆกันไม่ต้องฉีก เพราะว่าถ้าฉีกแล้วมันก็จะเป็นแบบ นี้แล้วมันก็โครงสร้างมันจะไม่ เชื่อมกันเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะทำใหม่ดีกว่า มีลูกโป่งอีกอันนึงอยู่ อันนี้เป็น แค่ทดสอบเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาลูกบอล
ต่อไปจะทำใหม่นะคะ ทำอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่รอบสองนะคะ ครั้งนี้ไม่ทำพลาดแน่นอน เรารู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง แล้วเราก็เหลือลูกโป่งอยู่ลูกสุดท้ายแล้ว ถ้าทำพลาดก็ได้ซื้อลูกโป่งใหม่ ไม่น่าทำพลาดหรอกเพราะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อันนี้เราก็จะใส่น้ำแค่นิดเดียว แล้วก็ใส่กาวเข้าไป อย่าใส่น้ำเยอะให้ใส่น้ำแค่นิดเดียวก็พอแล้วก็ใส่กาวเข้าไป เลย เพราะว่ากาวมันเหลวอยู่แล้ว เริ่มใหม่รอบสองแต่อุปกรณ์ก็ยังใช้เหมือนเดิมและอันนี้เป็นกระดาษรียูสด้านหนึ่งใช้แล้วอีกด้านหนึ่งก็ยังไม่ได้ใช้แต่ว่า ตอนนี้เราก็ไปเตรียมน้ำมันพืชมาแล้วที่ใส่ลงไปในทิชชู่เอามาทาทาที่ลูกโป่งฟ้ามันจะเป็นมืดๆหน่อยก็ เมื่อกี้แบบฝนตก อันนี้ตอนยังไม่เปิดไฟลองเปิดไฟดูสิ ตอนนี้ก็สว่างขึ้นเยอะเลยเราจะอัดคลิปแบบเปิดไฟนะคะแล้วเราก็จะทาน้ำมันพืชไปที่ลูกโป่ง ทำให้ เวลาแกะเปเปอร์มาเช่ออกจากลูกโป่งจะได้ง่ายขึ้นนะคะประมาณ ฟ้าร้อง ถ้าไม่เปิดไฟจะมืดมากเลยนะคะเอาเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย โอเคทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะหรืออย่าเอาวางบังสิ
กระดาษ
ถ้าไม่เปิดไฟจะมืดมากฟ้าร้องมืดขึ้น และตอนนี้เราก็ทำเปเปอร์มาเช่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะติดมาหลายชั้นมากไม่ได้นับว่ากี่ชั้นที่แน่นๆน่าจะมีสี่ชั้นขึ้นไปนะคะ เป็นประมาณนี้ นี่เหลือช่องเอาไว้สำหรับเจาะลูกโป่งแล้วก็เอาลูกโป่งออกมาเล็กน้อยนะคะอาจจะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ พอแห้งดีแล้วเราก็จะจัดลูกโป่งออกแล้วก็มาทาสีตกแต่งนะคะ
อ้าวลูกโป่งเออเป่าลูกโป่งความรู้ผ่านลูกโป่งทำมาจากต้นกล้วยก็คือยางทำมาจากต้นกล้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคงั้น
ก้านกล้วยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเอาลูกโป่งไปตัดแล้วก็
ความรู้ใหม่ไม่เชื่อก็ดูสิเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวตอนที่ลูกโป่งแห้งน่าจะวันต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมา
จริงๆเนี่ยมันของจริงไม่เชื่อกัน
ตกแต่งให้สวยงามนะคะแล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
ไอ้ที่หนูบอกว่าลูกยางทำมาจากต้นกล้วยมันของจริงนะก้านกล้วย จริงไม่ใช่ที่เรารู้แหละ จับตาดูนะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปวันต่อมาลืมไปว่าเราจะทำหมูให้หมีเราจะทำเป็นกระปุกออมสินหมีนะคะไม่ทำหมูเพราะว่ามันธรรมดาเกินไปก็ต้องเป็นก็เลยเป็นหมี
ไม่หมูไม่ธรรมดาเกินไปเดี๋ยวจะแย่
ใช่หลิวจะแย่งหมูด้วยถ้าทำหมูเพราะหมูเป็น ทั่วไปเป็นสีชมพูอ่ะหลิวจะแย่งก็เลยต้องทำหมีจะได้แบบไม่ธรรมดา โอเคเดี๋ยวต้องผสมเพิ่มแล้วเพราะว่ากระดาษที่เหลือเราเอาไปใช้ทำตัวนี้หมดเลย โอเค นี่
โอ้ยทำไม
แล้วก็มาเริ่มทางการเลยนะคะเราต้องผสม อันนี้หูหมีของเราก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้แห้งแล้วก็มาดูวันต่อมากันเลยเพราะว่าตอนนี้แบบแดดไม่ออกฝนนะ
ดูปากอยู่นะ
ตก ก็ มันน่าจะแห้งช้าอยู่เอาไว้ในบ้านไม่ได้ตากแดด พรุ่งนี้ก็น่าจะแห้งแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ เราดูวันต่อมาเลยนะคะ
นี่จะเราจะดึงลูกออกออกมาจะได้ใช้ทำไมนี่คือไอเดียเหลว
ไม่ใช่ดึงออกมาเลยเราจะแกะตัวยางที่มันลูกโป่งก่อน คิดว่าไม่เจาะดีกว่า แกะเอาก็ได้
เพราะชื่อไอเดียเพราะที่เราเก็บลูกโป่ง
เออ ไม่เป็นไร ของหล่นไม่เป็นไรเฮ้ยลูกโป่งแฟบแล้ว ว้าว
ของเหลวของ
ลูกโป่งของเรากลับมาสู่สภาพเดิมอย่างปลอดภัยใช้สำได้ และเปเปอร์มาเช่ของเราก็งดงาม
ไม่ใช่ไอเดียไอเดีย
ไม่ต้องเจาะแล้ว คิดอยู่ว่าจะ
ชาวบ้าน
มีวิธีอื่นไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ โอเค ทีนี้เราก็จะเอาฝา เมื่อกี้ฝาตกเดี๋ยวไปหยิบฝา
ปีม เดี๋ยวมามาแล้วนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยไม่ได้มาแล้วไปก่อนดีกว่านะคะ เอาชุบ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ไปเอากาว แล้วเหมือนหลิวแอบถ่ายอะไรสักอย่าง เดี๋ยวตอนตัดต่อจะได้รู้ว่าหลิวถ่ายอะไร ตอนนี้ก็ไม่ ตอนนี้พี่หญิงก็ไม่รู้ว่าหลิวถ่ายอะไรนะ เดี๋ยวตอนตัดต่อน่าจะรู้ ไปเอากาวมาแล้วก็จะเอากาวนี้มาปิดรูนี้ น่าจะทำรูให้มันเล็กกว่านี้นะ ไม่เป็นไรละ
เฮ้ยปะ
มาปิดรูนี้ด้วยฝาขวดน้ำนะคะ
ขวดขวดน้ำสีแดง
เอาวางไว้ที่อื่นนะมันชอบตกบ่อย
ดีกว่า
อ่ะ เอามาปิดด้วยฝาขวดน้ำวาง วางไปอย่างนี้ หลิวอย่าท้า อย่าบังกล้อง และตอนนี้เราก็ติด
ตอนนี้เราต้อง
จมูกหมูแล้วก็ตัวขาหมูต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา
ขีดเป็นหมูเหมือนเดิมแล้วของผิวจะเอา
ติดหมูเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทาสีชมพูกันเลยค่ะ ใช้เป็นแปรงถ้านี้จะได้ทาเสร็จเร็วขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆ
หมูทั้งตัวได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
ได้ได้ยินเสียงเด็กที่ร้องเพลงไหมคะ
เปื้อนมากเลยเดี๋ยวจะเอาหมูตัวนี้ไปตากแดดนะคะแล้วค่อยมา ตกแต่งเติมหน้าตาต่างๆไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วก็จะมาตกแต่งเติมหน้าตาค่ะ แล้วก็ระบายสีอะไรอย่างนี้หน่อย
เต็ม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 
แล้วก็เจาะรูเอาไว้ทำกระปุกออมสินนะคะ
เต็ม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 
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย